ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนของชีวิตจะเอาอะไรกับมันมากมาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ ที่สิบกรกฎาคมเนาะ ก่อนจะออกบ้านไปทำงานนะคะ วันนี้มาเจอคอนเทนต์คอมเมนต์พี่ๆเนาะ ก็มาต่อเลยนะคะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะ อย่าไป ฝากความฝันความหวังไว้กับสิ่งที่เราคิดว่านั่นคือความโชคดีของเรานะ มันไม่แน่นอนจริงๆเนาะ อย่ายืนยันจากคนที่เจอประสบการณ์จริงนี่แหละนะคะ มาเล่าสู่กันฟังเนี่ย ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆทุกๆคนเนาะ หลายๆคนโชคดี สามีจัดแจงนะ เขียนกระดาษหรือว่าทำอะไรไว้ให้เราทุกอย่างเนาะ จากการแลก เอาตรงๆนะคะ ทุกคนแลกด้วยกันให้ใจซื้อใจดูแลซึ่งกันและกันจนได้หัวใจสามีนะคะ เขาก็ทำไว้ให้ จนลูกเต้า ที่เป็นของสามีเข้ามายุ่งเกี่ยวไม่ได้ อันเนี้ย โอ้โห นี่แหละคือความฝันของหญิงไทยทุกๆคนนะคะ ความหวัง อ่า เพื่อที่จะเอาชนะใจ ฝรั่งเนาะ สามีที่เขามีลูกติดอยู่แล้ว หรือว่าเขามีฐานะที่ดีกว่า ที่เขาให้เราได้เช่นกัน โอเค วันนี้เราไม่คิดอะไรมากหรอก จงทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ให้เขาเห็นว่า อ่า การที่เราให้ใจเขา อืม ดูแลเขาเนี่ย เพื่อความรักนะคะ ด้วยใจจากใจจริงๆ จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้พอเราทำแล้วเราจะมีความสุขนะ เออ เนาะ ผลพลอยได้หรือผลประโยชน์เนี่ย มันจะตามมาคูณสอง ในวันข้างหน้านะคะ จงเชื่อ จงเชื่อ เราคิดดีทำดี เริ่มต้นเรานี่แหละจะมีความสุขนะคะ เราได้แหละ ได้จากความรู้สึกดีๆที่เราเป็น แต่ถ้าเราคิดร้ายหรือหวัง มากจนเกินเหตุ เฮ้ย อ่า อ่า ตายไปต้องเป็นของฉันนะ อันนั้น อันนี้ ถ้าเราเอ่ยออกไปแบบนั้น ยังไง ยังไง ใครๆก็คิดว่าเราอยู่เพื่อเงินนะ ทุกคนหวังแหละ ถามว่าหน้าเงินไหม เราหน้าเงินนะคะ แต่เราต้องมีเทคนิคการที่จะลุยหรือพูดคุยกับผัวตัวเอง ไม่ว่าเรื่องเงินในบัญชี ไม่ว่าเรื่องการเปิดบัญชีแยกบัญชีร่วมกันก็เช่นกันนะคะ การฟังคนอื่น เราเพียงแค่เอามาเป็นแนวทาง เราเท่านั้นที่จะรู้ว่าสามีเป็นนิสัยยังไง เราจะเริ่มต้นได้ยังไงนะคะ พูดคุยได้ยังไงเนาะ อ่า แต่ถ้าเราไม่พูดเลย เราก็จะเสียเปรียบนะ อ่า มันก็จะเก็บกดอยู่ในหัวใจ แต่ถ้าเราพูดไปแล้วเรายังไม่ได้ ก็ยอมรับสภาพ อืม เก็บกรรมในส่วนที่ เรา อ่า เขาเรียกว่ากอบโกยได้ในทุกๆวันกับชีวิตที่อยู่ด้วยกัน แค่นั้นพอนะคะ คิดเอาง่ายๆเนาะ ไม่ว่าอยู่ไทยหรืออยู่ต่างแดนนะคะ ปัญหายาวไกล อ่า เราวางแผนไว้มันย่อมดีแก่เราแน่นอนเนาะ แต่การวางแผน อืม ชีวิตเนี่ยเขาเรียกแผนหนึ่งแผนสองเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง แต่อย่าลืมด้วยว่าทุกๆวันเนี่ยชีวิตเราประจำวันเป็นยังไงนะคะไปกันยังไงเข้ากันได้ขนาดไหนเราทนมากไปหรือเปล่าอืมหวังสูงที่จะไปเอาของไกลแต่ตรงเนี้ยไม่ได้เลยอ่ะเอออันเนี้ยบอกตรงๆ ว่าอย่าทนนะคะเพราะว่าเป้าหมายปลายทางมันไม่ใช่ง่าย ถ้าเริ่มต้นยังไม่ยอมจบ ยังไม่ยอมจ่าย ยังไม่ยอมให้ด้วยใจ เออ มันยากนะมันยากนะ <laughs> เอาจริงๆนะคะใหญ่โลกสวย เออเราเอาผัวฝรั่งก็คือหนึ่งเรายอมปฏิบัติเรายอมรับผัวแก่เพื่อที่จะดูแลเรายอมได้ในส่วนที่เราต้องการนะคะนั่นคือเงิน ผู้หญิงไทยหน้าเงินไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดนะคะคำนี้ เพราะเราหวังอนาคตที่ดีหวังใช้หนี้ใช้สินหวังช่วยเหลือครอบครัว หวังช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง อย่าได้แคร์ถ้าเขาชี้หน้าว่าหน้าเงินจงภูมิใจ ยายจ๋าภูมิใจเลยเพราะวันทุกวันเนี่ยอืมหน้าเงินเหมือนกันดิ้นรนทำงานไม่หยุดแม้กระทั่งหลังไม่ดีแท้ๆนะคะเงินมันหายากอืมแต่ถ้าเรามีโอกาสหาได้ไม่ว่ากับผัวหรือทำเอง กอบโกยสาวเข้าไปในทุกๆวัน เพื่อตัวเองนะคะเพื่อป้องกันความปลอดภัยกับตัวเอง เนาะแล้วแต่ใครจะคิดนะคะคนไหนสะสมได้คนไหนวางแผนให้กับตัวเองได้ยามแก่ไปก็ปลอดภัยให้กับตัวเรา นะเอาจริง <laughs> เนาะ นั่งคุยเนี่ยก่อนไปทำงานนะคะมองนกแก้วเข้ามาวันนี้พี่ปองบอกว่าอืมบ้านยายจ๋านะคะนกแก้วเข้ามาเป็นฝูงเลยพี่น้องขาอ่าปกติก็จะเห็นอยู่บนต้นไม้ใหญ่เนาะตอนนี้เขาลงมาถึงข้างล่างนะคะอ่าเขาบอกว่าปีนี้ยายจ๋าโชคดีแล้วนะอืมก็ว่ากันไปนะคะว่าจะโชคดีมาทางไหนเนาะก็สาธุขอให้สมพรปากจากพี่สาวของเรานะเนาะอืมแล้วก็ขอส่งความสุขนี้ความโชคดีถึงทุกๆคนนะคะเหนื่อยกายแค่ไหนนะคะพักผ่อนเราก็หายอืมถ้าเราเต็มใจที่จะทำในสิ่งที่ เราต้องทำนะคะและเราได้ในสิ่งที่เราต้องการนะ อ่าไม่ใช่ว่า เราจะต้องดักดานทำทุกอย่างเพียงแค่ในมุมที่ต้องทำเหมือนใช้เวรใช้กรรมนะคะต้องยอมรับเนาะสภาพนี้คือเราต้องยอมรับความจริงว่าเราต้องได้อืมและต้องภูมิใจในส่วนนั้นให้ได้ถ้าเราดึงความภูมิใจในส่วนที่เราได้มาเราก็จะมีพลังดูแลเขาต่อไปนะคะเออหลายๆคนเลือก สามีแก่เพื่อหวังตรงที่เขามีพื้นฐานมีเงินมีทองนะคะหลายๆคนก็ชอบปานกลางเนาะบางคนก็ไม่ชอบธรรมดานะคะคนแก่บางคนก็มีปัญหาเรื่องการหลับนอนบางคนก็บ้าเรื่องการหลับนอนเหมือนกันนะฟันธงไม่ได้นะคะว่าแก่ไม่ทำงานเนี่ยเออหนุ่มๆอย่างนี้ยังไม่ทำงานเลยพี่น้องขา <laughs> เนาะขำๆนะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องเหล่านี้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เป็นชีวิต คนคนหนึ่งนะ เอ่อไม่ได้ลามกอะไรมันเป็นเรื่องที่พูดคุยกันได้นะคะเป็นเรื่องที่พูดคุยกันได้บางคนเจอคนแก่งี่เง่าหงุดหงิดเอ่อมีอารมณ์ตลอดแต่ไม่มีความสามารถอันนั้นก็น่ารำคาญนะคะเออบางคนโชคดีไม่มีเลยไม่กวนเลยอืมอยู่เป็นใจดีให้ได้อันเนี้ยโชคดีนะคะคิดดูนะพวกนี้มันอยู่ที่บุญวาสนาจริงๆแล้วยิ่งถ้าสามีรักเราห่วงเรารู้ว่ากฎหมายที่นี่เป็นยังไงแยกย้ายขยาย นะเขียนกระดุมกระดาษไว้ให้กับเราเออเป็นลายลักษณ์อักษรอักษรเหมือนพี่ที่อยู่เยอรมันเนี่ยโอ้โหยายจ๋าบอกเลยว่าโชคดีมากๆขอบคุณที่เข้ามาแบ่งแชร์นะคะยายจ๋าบอกเสมอว่าช่องนี้เป็นช่องของพี่น้องทุกๆคนเนาะเข้ามาเติมเต็มกำลังใจนะคะส่งพลังเนาะหนึ่งพลังหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจกับการแชร์ชีวิตจริงในต่างแดนให้สาวๆรุ่นหลังได้เห็นได้รู้ว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะคะมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดถ้าเราไม่โชคดีพอเนาะมาเติมเต็มให้กันและกันนะคะพี่น้องขาอืมไม่มีผิดมีถูกนะคะว่าชีวิตเราจะเลือกยังไงแต่อย่าลืมว่าบางคนน่ะอืมขอให้มีคนยื่นเข้ามาในตอนนั้นนาทีสุดท้ายนาทีที่เรารู้สึกแย่ที่สุดอ่าเขาเรียกว่าดึงชีวิตขึ้นจากหลุมอะ ตัวเราไม่เจอเราอาจจะไม่รู้สึกสิ่งนั้นนะยังไงก็คว้าไว้ก่อน เพราะตอนนั้นเป็นชีวิตที่แย่ตรงนี้แหละเป็นแรงกระตุ้นให้คนไทยรู้สึกขอบคุณ อ่าสามีคือพระเจ้านะคะอ่าดึงเข้ามาจากหลุมแต่ถ้าขึ้นมาแล้วนะคะถึงแม้สามีคือพระเจ้าก็ตามเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองให้ได้ หนึ่งคำว่าตัวของตัวเองคือเขาต้องยอมรับความจริงในนิสัยของเราอย่ายอมทุกเรื่องเพราะเพียงแค่เขาดึงชีวิตเรามาจากหลุมเขาให้เงินเราเขาเปลี่ยนชีวิตใหม่ของเราเราจะยอมเป็นทาสเขาโดยที่ตัวเองไม่มีความสุขเลย อย่ายอมแค่ตรงนั้นนะคะเรื่องอื่นเราปรับเปลี่ยนได้ผัวผัวไม่ว่าแก่หรือหนุ่มก็เป็นผัวนะพี่น้องขาอืมถ้าไม่ฟังแล้วพูดคุยกันไม่ได้อันเนี้ย เอาตรงความคิดยายจ๋านะคะ เราต้องคิดใหม่ นะ อ่าจะแก่รุ่นพ่อก็ตามถ้าเลือกที่จะมาเป็นผัวเราผัวตบหัวได้พี่น้องค่ะ <laughs> ขอโทษขออภัย <laughs> เนาะเออก็ยังไงอ่ะ เราแลกด้วยการดูแล อ่านะอ่าย้ำเสมอว่าคือแฟร์ๆนะเราก็ต้องได้ในสิ่งที่เราต้องการ การที่จะถามขอเงินสามี อ่าถ้าเขารู้คุณค่าอืมในสิ่งที่เราต้องการที่จะต้องใช้หนึ่งมีเหตุผลสองโชว์ว่าสิ่งที่เราพูดไปนั่นคือความจริงสามนะคะให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เรารับผิดชอบอ่าไม่ได้เอาไปหลั่นล้าหรือว่าไปมะเละเกเรนะคะอันนี้มันก็จะเป็นเหตุผลชัดเจนเนาะ สุดท้ายแล้วนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือการพูดคุยเปิดเผยใจเปิดใจเปิดคุยนะคะในเมื่อเขามีเงินอยู่ในกระเป๋าเราจะทำยังไงมีความสามารถยังไงดึงออกมาจากเขาได้ อ่าจะถามว่าเลวไหมอืมคนอื่นคิดอย่างนั้นอย่าได้แคร์เพราะนั่นเป็นโอกาสของเรามันอยู่ที่เรามีความสามารถแค่ไหนที่จะ อ่าพูดเพราะประหลาะจูบนะมายาหญิงเหรอมันต้องมี มันต้องมีมันต้องได้ ย้ำเสมอนะคะไม่ได้จะเอามาทำไม ถูกไหมเออจะคิดแค่เพียงแค่ว่าเออได้เงินเดือนเหมือนมาทำงาน สองร้อยโอเคนะมากกว่าอยู่เมืองไทยอ่าคำว่าแต่งงานแล้วเราต้องอ่าคูณสองนะคะไม่รู้สินี่คือความคิดของยายจ๋าเนาะเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ทะเบียนสมรส ไม่ได้ยืนยันคุณค่า ว่าคุณจะได้ทุกอย่าง ถ้าเขามีลูกมาก่อนนะคะพี่น้องคะ อ่านี่คือหัวใจสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้เราต้องมาปรับนะคะเราต้องมาเรียนรู้จากประสบการณ์เพื่อนพี่ที่เข้ามาเติมเต็มให้นี่แหละพี่น้องคะเนาะสาวๆสายฟอรุ่นใหม่นะคะหรือว่ากำลังเรียนรู้อยู่หรือว่าหาสามีอยู่นะคะจงคิดและจงหาข้อมูลแต่ละประเทศที่คุณคุยกับผู้ชายประเทศนั้นๆไว้ให้ดีนะคะเพราะว่า YouTube เอาตรงๆเลยเมียฝรั่งเนี่ยทำ YouTube กันแทบทุกประเทศ และปัญหาทุกเรื่องราวหลายๆคนเจอเขาก็มาเล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้นเปิดใจเรียนรู้ตรงนี้ไว้ ก่อนที่จะเจอปัญหาให้กับตัวเองนะคะพี่น้องคะยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจทุกๆคนเนาะไม่ว่าสามีอ่าเกษียณนะสามีแก่สามีหนุ่มนะคะขอให้เจอคนดีขอให้เจอคนที่ให้ขอให้เจอคนที่เข้าใจที่อยู่แล้ว เรามีความสุขนะคะดูแลสุขทุกข์ไปด้วยกันนะคะนี่คือหัวใจเงินทองถึงแม้ได้ไม่มากอืม เราก็หาเพิ่มหาเติมได้ถ้ามีความเข้าใจซึ่งกันและกันอันนี้คือหัวใจสำคัญของชีวิตนะคะพี่น้องคะอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครเนาะอชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น นะคะมันก็อยู่ที่บุญวาสนาเหมือนกันว่าสวรรค์จะส่งไหนมาให้เราบางทีอ่ะเออหลายๆคนบอกว่าฉันไม่เคยชอบคนแก่เลยแต่สุดท้ายฉันได้ผัวแก่นะตัวยายจ๋าเริ่มต้นบอกเลยไม่อยากได้ผัวหนุ่มเลยนะแต่สุดท้ายกลับได้ผัวหนุ่มนะ <laughs> เนาะมันอยู่ที่บุญวาสนาสรรสร้างมาหรือเขาจะได้มาอุปถัมภ์เราก็อาจจะเป็นเพราะเราเคยดูแลเขามาแต่ชาติปางก่อนก็ได้นะคะพี่น้องคะอธิษฐานเอายายจ๋าเชื่อเลยว่าคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะจงทำให้ดีจงทำให้สุดทำให้เต็มที่ทำให้สุดใจแต่อย่าทำแบบดักดานทำแบบไม่พูดไม่จาทำแบบไม่เปิดเผยปล่อยให้เขากดขี่เหยียบหยามนะคะเพราะดีแบบนิ่งๆดีแบบไม่พูดไม่มีประโยชน์นะคะดีต้องมีปากนะคะเออดีให้พอดีนะคะดีอย่าแบบโง่นะคะเออโง่ให้รู้จักเก็บส่วนนั้นมาเป็นบทเรียนค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านที่เข้ามาเติมเต็มข้อมูลคอมเมนต์นะคะแล้วก็ติดตามยายจ๋าเนาะสวัสดีค่ะ ไปเฮ็ดงานก่อนพี่น้องจ๋า